บางคนเก็บกดไปจนกลายเป็นเขาเรียกว่านางสมยอมอ่ะนางสมยอมคือพอตอนโตขึ้นจะยอมหมดทุกอย่างมองเห็นค่าของคนอื่นแต่ลืมค่าของตัวเองกลายเป็นว่าอยู่ในท่าของยอมทุกอย่าง เพื่อความรักเลยต้องยอม ยอมเพื่อนยอมพ่อยอมแม่ยอมให้เขาบ่นเขาด่ายอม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 จนกระทั่งตัวเองไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง เราจะเจอแบบนี้แล้วพวกเนี้ยเวลาที่มาปรึกษาผมก็จะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เห็นไม่เห็นค่าของตัวเองอ่ะเห็นแต่คนอื่นไม่เห็นค่าของตัวเอง โอเคอีกแบบนึงจะแสดงออกมาแบบเป็น bossing คือกลไกออกมาเรื่องของชอบสั่งการวางอำนาจ เนื่องจากอารมณ์ได้มาตอนเด็กพอตอนโตเนี่ยก็จะเป็นคนชอบใช้อำนาจ ชอบวางอำนาจ ชอบสั่งการคนอื่นชี้คนอื่นถ้าไม่ทำโกรธ อาจจะชี้นำลูกมันจะแสดงพฤติกรรมออกมาเป็นแบบนั้น นะครับเนื่องจากตัวเองมีปัญหาตอนเด็ก พอตอนโตมันมีกระบวนการสร้างอำนาจและ ปล่อยอำนาจออกก็จะเลยไปลงอำนาจกับคนที่ด้อยกว่าเช่นพ่อแม่จะลงกับลูก ครูจะลงกับนักเรียน หมอก็จะลงกับคนไข้ก็มีนะ สามีจะลงกับภรรยา ภรรยาก็ไม่กล้าลงสามีก็เก็บอารมณ์ของสามีมาอยู่กับตัวเองแล้วอารมณ์ของตัวเองรวมกันไปลงที่ลูก ลูกก็จะลงที่ใครไม่ได้ลูกจึงลงกับเพื่อนที่โรงเรียน ถ้าไม่สามารถไปลงกับเพื่อนที่โรงเรียนได้ลูกจะลงกับตัวเองและบอกกับฉันเป็นคนโง่ เป็นคนแย่เป็นคนพ่อแม่ไม่รักเก็บอารมณ์นั้นไว้อย่างภายในรอวันระเบิด เด็กก็จะไม่เห็นตัวเอง เด็กก็จะไม่เห็นความศรัทธาเด็กก็จะไม่เห็นใจของตัวเองเด็กจะรู้สึกผิดหวังกับชีวิตเด็กก็จะมีความคิดลบกับตัวเองเด็กจะมีความรู้สึกแย่กับตัวเองเด็กจะมีพฤติกรรมแย่กับตัวเองผลลัพธ์ในชีวิตก็ออกมาในทางแย่ พอเห็นภาพไหม ต่อเลยครับ
ค่ะก็หลังจากที่ดูว่าพฤติกรรมภายนอกของลูกที่แสดงออกมาเนี่ยมันมาจาก สาเหตุหลักๆหลายอย่างที่อยู่ใต้ผิวน้ำนะคะ ก็ย้อนกลับมาดูพ่อแม่เหมือนกันว่าตัวเราเองก็เป็นแบบนี้เหมือนกันดังนั้นการที่จะแก้ไข พฤติกรรมภายนอกของลูกก็โยงกับพ่อแม่ก็ต้องแก้ไขพฤติกรรมภายนอกของพ่อแม่ด้วย ก็ต้องมาแก้ไขพร้อมๆกันในการแก้ไขครอบครัวด้วยกันค่ะก็คือว่าไม่ใช่เพราะลูกมีพฤติกรรมไม่ดีเกิดจากลูกคนเดียวแต่ว่ามันมีมาจากสาเหตุของครอบครัวเป็นหลักดังนั้นเราก็ควรแก้ไขตัวเองด้วยค่ะ
โอเคครับทีนี้ในกระบวนการใช้ชีวิตอยู่ในครอบครัวนี่มันจะเป็นแบบนี้นะครับ ใช่ไหมครับ พ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายายเพื่อนลุงป้าน้าอา สองลูกของภูเขาน้ำแข็ง มันสู้กันตลอดเวลา พฤติกรรมสู้กับพฤติกรรมความรู้สึกสู้ความรู้สึกความคิดสู้ความคิด แต่ละคนก็คาดหวังซึ่งกันและกันลูกก็คาดหวังว่าพ่อกับแม่ควรจะทำอย่างนี้พ่อกับแม่คาดหวังว่าลูกควรจะทำอย่างนี้ต่างคนต่างคาดหวังซึ่งกันและกันและต่างคนต่างผิดหวังซึ่งกันและกัน สิ่งที่เราบอกว่าเราผิดหวังกับลูกผมถามจริงมีไหมที่ลูกรู้สึกว่าเขาผิดหวังกับเรา มีแต่เรามักจะไม่ค่อยมอง เขาพูดใช่ไหมครับถ้าเขาพูดนี่เขาชัดเจนมากเลยนะ เนาะฉะนั้นไอซ์เบิร์กภูเขาน้ำแข็ง ไอซ์เบิร์กนี่มันตีกันตลอดเวลาเนาะ
แปลว่า
โอเคเนาะเอาล่ะ สิ่งที่ใจของทุกคนต้องการ นะครับสิ่งที่เราจะต้องให้สำหรับอาหาร3ส่วนนะ1ให้อาหารสมอง2ให้อาหารร่างกาย3ให้อาหารใจ อาหารร่างกายก็มีอาหารหลักกับอาหารเสริม อาหารหลักมี5หมู่ใช่ไหมครับอาหารร่างกายถ้าเราได้อาหารร่างกายไม่ครบมันเป็นยังไงครับ
อ่อนแอ
ก็อ่อนแอไม่มีแรงจริงป่ะถ้าได้อาหารร่างกายเกินเลยเป็นยังไง
อ้วน
อ้วนเป็นโรค แล้วอาหารสมองถ้าเกิดไม่ได้มาเลยกลายเป็นยังไง
เดี๋ยว
โง่ไง โง่ ไม่มีความรู้เอาตัวเองไม่รอด ใช่ไหมครับแต่อาหารสมองไม่มีคำว่าเยอะ นะครับใส่ได้เข้าไปเลย เราตัดอาหารสมองตั้งเอาไว้ก่อนไว้เรียนในคลาสอื่นเราตัดอาหารร่างกายไว้ก่อนเรียนในคลาสอื่น แต่เรากำลัง สร้างอาหารใจในวัยรุ่นก่อนนะครับ มีทั้งอาหารหลักและอาหารเสริม อาหารหลัก ที่ใจของทุกคนต้องการมีอยู่10อย่าง เอาอาหารใจ10หมู่ มีอะไรบ้าง พวกเราต้องการอะไรอ่ะ เอาจากพวกเรานี่แหละ
ให้เขารู้สึกดี
เอาเราเนี่ยจริงๆอะไรบ้างที่เราต้องการในใจเรา
ความรัก ต้องการ
หนึ่งต้องการ ความรัก
ความรักกับ การยอมรับ
ต้องการการยอมรับ
การให้เกียรติ
การยอมรับต้องการให้เกียรติการยอมรับ
กำลังใจได้ไหมได้
ต้องการกำลังใจถ้าเราได้กำลังใจแล้วใจเราจะเป็นยังไง
จะมีพลังไงจะมีพลังในการ
ต้องการ ความสุขเนาะต้องการความสุข ต้องการอะไรอีก
ความสบายใจ
ความสบายใจก็ความสุขนะการยอมรับ
ความมั่นใจความมั่นใจ
ต้องการความมั่นใจหรือ confidence ต้องการอะไรอีก
ความเข้าใจ
ต้องการความเข้าใจก็คือการยอมรับเนาะต้องการอะไรอีก การเห็นคุณค่า การที่เรารู้สึกไม่เห็นคุณค่ามึงไม่มองเห็นกูอยู่ในสายตาเนี่ยเรื่องใหญ่นะ ยังรู้สึกอยากเห็นคุณค่าไม่อะไรอีกครับ อิสรภาพเนาะ เราต้องการฟรีดอมต้องการอิสรภาพไม่ชอบให้ใครมา
บังคับ
กรอบบังคับชีวิตเราต้องการอะไรอีกครับ
เป็นตัวของตัวเองอิสรภาพอิสระ
การอิสรภาพเนาะต้องการอะไรอีก ชอบพวกเราห้าคนแล้วรู้สึกว่า
การรับการยอมรับ
อะไรอีกที่เราต้องการ
อ้าวเดี๋ยวต้อง
ต้องการอะไรอีก
บอกมา
บอกไม่ถูกเลยค่ะเพราะอยากเป็นสิบคน
อ่ะ ผมถามคำถามง่ายกว่านั้น เราอยากได้สมมติว่าพ่อสามีรักเรา มากรักเราคนเดียวไม่รักใครเลยเรารู้สึกยังไง
พอใจ
รู้สึกยังไง
รู้สึกดี
รู้สึกดี
รู้สึกดีพอเรารู้สึกดีกับตัวเราแล้วเพราะเราได้รับอะไรครับ
ได้รับความรัก
ได้รับความรักหนึ่งและแล้วอะไรอีก
เห็นคุณค่าเห็นคุณค่าในตัวเขา
รู้สึกเขาเห็นคุณค่าเรามีอะไรอีก
เขาให้เกียรติเรา
เขาให้เกียรติเราให้เกียรติเอาให้เกียรติสองคำนั้นใส่ให้ จริงแค่เกียรติก็เป็นอาหารเสริมเนาะ อะไรอีกนะ
ความพอใจ
ความพอใจ
ได้สิ่งเขาพอใจในสิ่งที่เขามีแล้ว
มีอะไรอีกครับ
ความสัมพันธ์
ความสัมพันธ์เนาะ เราอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดี ความเป็นพวกเดียวกัน
เซ็ก
ความเป็นพวกเดียวกันมีอะไรอีกไหม ที่ต้องคุยแบบนี้เพราะว่าวัยรุ่นกับพวกเราอ่ะ อยู่ในวัยเดียวกันแล้ว เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9มีอะไรอีก
เก้า
ความห่วงใย ได้ไหม
ถ้าได้ความห่วงใยแล้วเรารู้สึกยังไง
รู้สึกดี
รู้สึกดีความรู้สึกดีนั้นก็อาจจะ รู้สึกมั่นใจเนาะอีกอันนึงเขาเรียกว่าความมั่นคงฮะ
ความมั่นคง
ความมั่นคงอ่ะ ถ้าใจเราไม่ได้รับความรัก ตัวเราเป็นยังไง
เฉาตาย
เฉาตายเลยถ้าลูกวัยรุ่นของเราไม่ได้รับความรักลูกเป็นยังไง
ก็ไปหาที่อื่น
ก็ต้องไปหาที่อื่นถูกต้อง ถ้าเราชีวิตเราไม่มีใครยอมรับตัวเราเลยอ่ะเป็นยังไง
โดดเดี่ยว
โดดเดี่ยวถ้าใจไม่มีความสุขเป็นยังไง
เป็นทุกข์
เป็นทุกข์เลยนะ ถ้าใจไม่มีความมั่นใจไม่มีความมั่นคงใจเราเป็นยังไง ถ้าเรารู้สึกไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเป็นยังไง เราไม่มีคุณค่า ไม่มีอิสรภาพทางใจ ไม่มีใครให้เกียรติ ความสัมพันธ์แย่ โดดเดี่ยวไม่มีพรรคไม่มีพวก รู้สึกใจไม่มั่นคง อันนี้ผมยกตัวอย่างอาหารใจ นั่นแปลว่าแล้วอาหารใจนี่มาจากไหน อาหารใจมาจากไหน
คำพูด
มาจากตัวเรา
มาจากสองทาง
มาจาก
มาจากไหนเราดูตรงนี้นะมาจากไหน
พฤติกรรมที่แสดงออกนั่นแหละ ที่เราแสดงออกที่เขาแสดงออกกับเรา
พูดการกระทำ
ด้วย มีทางไหนอีก
คำพูด
คำพูดด้วยมีอะไรอีก
ก็
ความรู้สึก
ด้วย
ความรู้สึก
ด้วยด้วยมีทางไหนอีก
คำพูดพฤติกรรมความรู้สึก
อาหารใจมาจากสองทาง หนึ่งมาจาก ผู้อื่น
ผู้อื่น
คือคนอื่นเติมให้เรา
พ่อแม่
สองมาจาก
ตัวเราเอง
ตัวเอง
ตัวเรา
ตัวเราเอง
ที่เราเติมให้ตัวเอง แต่คนจะเติมให้ตัวเองได้ ต้องเป็นคนที่เห็น
คุณค่า
คุณค่าตัวเองตัวตนเราแข็งแรงแปลว่า ต่อให้คนทั้งโลกไม่รักเราเราก็รักตัวเองเป็น ต่อให้คนทั้งโลกไม่ยอมรับเรา เราก็ยอมรับตัวเองเป็นต่อให้คนทั้งโลก ไม่สามารถเติมความสุขให้เรา
เราสร้างเอง
เราสร้างความสุขด้วยตัวเราได้ ไม่มีใครสร้างความมั่นใจให้เราเราก็สร้างความมั่นใจให้เราได้เราเห็นคุณค่าในตัวเองเราให้อิสรภาพกับตัวเราเราให้เกียรติตัวเราเราให้ความสัมพันธ์กับใจเราเราให้ความเป็น belonging หรือพวกเดียวกันกับตัวเราเราให้ความมั่นคงในใจเราถ้าเราสามารถเติมอาหารให้เราได้ โอเคไหมครับ แต่หลายคนไม่สามารถเติมอาหารให้ตัวเองได้ เลยหวังจะให้คนอื่น
เริ่มให้
มาเติมอาหารให้นั่นแปลว่า อาหารใจเราจะได้รับจากคนอื่นคือต้องสมหวังเท่านั้นเราถึงจะมีความสุข อาแบต้องเป็นแบบนี้ เราถึงจะมีความสุข พ่อแม่ต้องเป็นแบบนี้เราถึงจะมีความสุข การงานต้องเป็นแบบนี้เราถึงจะมีความสุข เมื่อไหร่ที่เราสมหวังจากคนอื่นเราถึงจะมีความสุขนั่นแปลว่าเราวางตัวเราไว้อยู่ที่ในมือของคนอื่น
อืม
มันจึงไม่สามารถสร้างความสุขได้
คาดหวังจากคนอื่นมาก
คาดหวังจาก
คนอื่น
คนอื่น
มากเกิน
มากเกิน จริงไหม
ใช่
ถูกต้องเลย ถูกต้องเลยนี่ ถูกต้อง
เมื่อเช้าเราคุยกันว่าเรื่องของคนอื่นตัดออกไปก่อนแต่เราเติมอาหารให้ใจเราได้การที่เราเห็นตัวตนเนี่ยมันมีอะไรบ้างในนี้นะตัวตนเนี่ยมี life energy หรือพลังงานชีวิตด้านบวก มีความพยายาม มีหนูทำได้มีความเชื่อมั่นที่ว่าตัวเองสามารถผ่านทุกเรื่องราวไปได้การที่เรามีเซลฟ์หรือมีตัวตนมันจะทำให้เราเห็นทุก ทางออกในปัญหา แปลว่าณตอนนี้แทนที่เราจะมองเห็นว่าลูกเชื่อมั่นในตัวเองสูงคนที่เซลฟ์แข็งแรงตัวตนแข็งแรงจะมองไม่เห็นปัญหา แต่จะมองเห็นข้อดีที่ลูกมีความมั่นใจในตัวเอง โอเคไหมครับเพราะเราจะเห็นสิ่งที่มันเป็นข้อมูลทางด้านบวกได้ง่ายขึ้น แต่คนที่มองไม่เห็นตัวเอง จะมองไม่เห็นคนอื่น คนอื่นทำดีให้มากแค่ไหน ก็ไม่เห็น มีเด็กบางคนที่เข้าคอร์สกับผมเรียนจบแพทย์6 ปีแล้วนะ แต่มาบอกผมว่า หมอช่วยหน่อยเครียดทำไมอ่ะพ่อแม่ไม่รัก ไม่เคยรักเขาเลยมาตั้งแต่เกิด เราก็เลยถามว่าแล้วใครส่งเสียน้องเรียนแม่ เขามองเห็นไหม มองไม่เห็นแปลว่าเขา ยังมองไม่เห็นตัวเองการที่เขามองไม่เห็นตัวเองเกิดจากอะไร เกิดจากวัยเด็ก เกิดจากวัยเด็ก คือพอกะสองคนที่เข้าคลาสเมื่อเช้าก็จะเห็นตรงนี้แบบชัดขึ้น ชัดขึ้นมากๆเนาะ แต่ทีนี้มันมีอยู่อีกการเติมอย่างหนึ่งอันนี้เป็นการเติมแบบทางลัดและมีทรงพลังมากๆการที่เราจะรู้สึกยอมรับในตัวเองพึงพอใจอะไรได้ทั้งหมดและสามารถมีความสุขได้ทันทีเนี่ยมาจากการที่เราเห็นพลังงานชีวิตของตัวเองแล้วก็ ยอมรับกับมัน บางคนที่ไม่ยอมรับตัวเองเป็นยังไงฮะ ยกตัวอย่างได้ไหมไม่ยอมรับตัวเองบางคนเช่น คนอ้วนนะคนอ้วนยกตัวอย่างคนอ้วนแต่ไม่ยอมรับว่าตัวเองอ้วนเป็นยังไงครับ ต้องเดินเขมวท้องครับ
ใส่เสื้อตัวเล็ก
แถมตัวเล็กๆเดินเขมวท้องพอเวลาไปเจอ หลบไม่มีคนเห็นปุ๊บ พอคนมาปุ๊บ เห็นไหมครับหรือบางคนเตี้ยแต่ไม่ยอมรับตัวเองเตี้ย
ใส่ส้นสูง
ต้องเดินใส่ส้นสูง เหนื่อยไหมชีวิตเดินแบบนี้
ของผมแก้ปัญหาก็คือหาสามีที่สูงซะจบ แก้
เหนื่อยไหมต้องเดินแบบนี้เหนื่อยเป็นเพราะว่าเรายอมรับตัวเองไม่ได้ไงหรือบางคนที่เสพติดศัลยกรรมเป็นเพราะอะไรอ่ะยอมรับตัวเองไม่ได้ที่ตัวเองเป็นแบบนี้ หรือแม้แต่เด็กที่มีปัญหาพฤติกรรมเบี่ยงเบน แปลว่าเขายอมรับเพศสภาพแบบนี้ไม่ได้
อืม
เมื่อยอมรับตัวเองไม่ได้ก็จะยอมรับสิ่งภายนอกไม่ได้ เมื่อรักตัวเองไม่เป็นก็จะกระหายความรัก กับคนอื่น คนกลุ่มนี้เวลาผิดหวังอกหักทีนึงเนี่ยโอ้โห
แค้นนะ
ไม่เหลือร่องรอยเลยใจ แป้วลงไปเลย เพราะว่ารักตัวเองไม่เป็น ให้ความสุขกับตัวเองไม่เป็น ก็วิ่งหาความสุข เมื่อหาความสุขจากตัวเองไม่ได้ก็จะหาความสุขจากสิ่งของ บางคนก็จะช้อปปิ้งไปเรื่อยๆแต่ถามว่าได้ใช้ไหม ไม่ได้ใช้บางคนจะ CF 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 ไม่ได้ใช้บางคนก็จะต้อง ติดแบรนด์เนมบางคนจะติดรถหรูบ้านหรูเพื่อต้องการสร้างความสุขให้ตัวเองจากปัจจัยภายนอกเพราะไม่สามารถที่จะมีความสุขกับสิ่งที่มีณปัจจุบันได้ เพราะยอมรับไม่ได้ เลยต้องสร้างหัวโขนไว้เยอะมาก เวลาถูกเขาเรียกอะไรนะเปิดหัวโขนออกเนี่ยกลุ่มนี้จะรับไม่ได้เลยนะ เราได้เห็นคนที่ ร่ำรวยใน Facebook พวกเราเห็นใช่ไหมครับไม่มีอะไรนะแต่ว่ากินดีอยู่ดีอยู่หรูไปถ่ายรูปรถเพื่อนเขาไม่ใช่รถตัวเองด้วย เพราะเขาหาความสุขกับสิ่งที่มีไม่ได้ ก็ต้องวิ่งหาความสุขกับสิ่งที่เขาไม่มี โอเค สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดเนี่ยคือปัญหาของวัยรุ่น ถ้าลูกรักตัวเองไม่เป็น ลูกจะวิ่งไปแสวงหาความรักจากคนอื่น การที่เขารักตัวเองไม่เป็นเป็นผลจากเขาไม่ได้รับความรักตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1 ปี เขาไม่ได้รับแบบอย่างหรือความรักที่ดีตั้งแต่แรกเกิดจนถึง3 ปี โอเคไหมครับ เขายอมรับตัวเองไม่ได้ แปลว่าเขาไม่ได้สร้างแม่ให้สำเร็จก่อนอายุ6 เดือน เพราะเขา ขาดการ ใครบ้างเขาไม่ไว้ใจใครอย่างพูดง่ายๆขาดความไว้วางใจเขาคลอดมาในสภาพที่ไม่เจอใครในโลกพอคลอดออกมาหิวก็ไม่เอานมมาให้ ฉี่ตั้งนานแล้วก็ไม่ยอมไปเปลี่ยน ร้องไห้ตั้งนานแล้วก็ไม่มาอุ้ม เด็กจะรู้สึกว่าเขาถูกส่งมาในโลกอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายเด็กจึงไม่ไว้ใจใครในโลกเด็กจึงไม่ไว้ใจตัวเองเด็กจึงไม่ยอมรับตัวเอง เขาก็จะหิวเขาก็จะแสวงหาไปเรื่อยๆตอนโตกลุ่มนี้ก็จะเป็นเด็กที่ชอบแสวงหาการยอมรับจากคนอื่นสิ่งที่มันจะแสดงพฤติกรรมออกมาก็คือการหาแก๊ง วัยรุ่นก็จะกลับมาเรื่องของการหาแก๊งการหาแก๊งเพราะอะไร
ต้องการการยอมรับ
ต้องการการยอมรับ ต้องการการยอมรับการวิ่งไปหาความรักก็ต้องการการยอมรับ โอเคไหมครับ ทีนี้มันมีอีกทางหนึ่งที่เราสามารถเติมอาหารใจให้กับตัวเองเป็นทางที่ทรงพลังมากโอ้โหอันนี้ผมอยากพูดมากเลย คือการเติมจากแรงศรัทธาเติมจากเส้นทางนี้เลยเนาะ ทางนี้ทรงพลังมากเลยเนาะแต่เติมยากที่สุดแต่ถ้าเติมได้เนี่ยจบทุกเรื่องราวเลย อัลลอฮ์เติมให้ และเขารับรู้ได้ด้วย อันนี้ทรงพลังที่สุดแหละ ต่อให้คนทั้งโลกไม่รักเขาเขาสามารถรักตัวเองได้และเขาเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์รักเขาอยู่ ไม่เป็นไรคนทั้งโลกไม่ยอมรับเขารักตัวเองได้เพราะและเขาเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์รักเขาได้ ถึงเขาจะหน้าตาไม่ดี ถึงเขาจะอยู่ในฐานะบ้านยากจนแต่เขาเชื่อว่าคนยากจนคนนี้อัลลอฮ์ก็จะให้สิทธิ์เข้าสวรรค์ได้ นี่คือกำลังใจที่อัลลอฮ์เติมให้ แต่เขาจะต้องรับรู้จนถึงล่างสุดนะกระบวนการสร้างข้างบนมันไม่ยากแต่ลึกลงมายิ่งยากยิ่งยากยิ่งยากแต่ถ้าทำถึงจุดนี้สำเร็จได้ พวกเราเอาอะไรอีกอ่ะ ลูกเชื่อมั่นในอัลลอฮ์ลูกเชื่อฟังอัลลอฮ์ลูกต่ออะต่ออัลลอฮ์ลูกรับในกอดอกอดัดของอัลลอฮ์ลูกมีความสุขกับอัลลอฮ์เราอะไรอีกไหม ปัญหาจริงของคนที่รักตัวเองไม่ได้ คือการที่เขาไม่ยอมรับกับสิ่งที่อัลลอฮ์ให้ด้วย ผมกลับมาสรุปที่ว่าการเติมอาหารใจเติมได้3ทาง 1. คนอื่นเติมให้ 2. ตัวเราเติมให้ตัวเอง 3. รับรู้ว่าอัลลอฮ์ให้เราเสมอ รับรู้ว่าอัลลอฮ์รักเราอย่างมากมาย ไม่ใช่รับรู้ในชั้นของ ความคิด พวกเราคิดออกคิดรู้ใช่ไหมว่าอัลลอฮ์รัก คิดได้ แต่มันรับรู้ในชั้นอะไรครับ ชั้นลึกลงมารับรู้ในชั้นของ คาดหวังกับอัลลอฮ์ไม่มีทางผิดหวัง ใช่หรือไม่ รับรู้ในชั้นของอีหม่านเลยอะ ว่ามันรับรู้จริงๆว่าอัลลอฮ์นี่รักบ่าวของอัลลอฮ์มากกว่าพ่อแม่เสียอีก อัลลอฮ์ยอมรับเรา อัลลอฮ์อยากให้เรามีความสุขสร้างนรกไม่ใช่อัลลอฮ์อยากจะเอาเราไปเผาในนรกแต่อัลลอฮ์สร้างสวรรค์และเรียกร้องไปสู่สวรรค์มากกว่าอีก มั่นใจในอัลลอฮ์ เชื่อมั่นถึง อัลลอฮ์เห็นค่าในตัวเรา อัลลอฮ์ให้อิสรภาพในการเลือกด้วยจริงป่ะ ใครอยากจะศรัทธาอัลลอฮ์ก็บอกว่าศรัทธาใครอยากปฏิเสธก็ปฏิเสธไปสิอัลลอฮ์ไม่ได้บังคับฉะนั้นก็จะเห็นว่าถ้าใจเราแก้วหนึ่งแก้ว ถ้าเราต้องการอาหารใจจากคนอื่นมันเหมือนแก้วที่ยังไม่มีน้ำและต้องการให้คนอื่นมาเติมให้เราฉันจะรู้สึกใจเราอิ่มเอิบก็ต่อเมื่อคนอื่นต้องมารักฉันใช่หรือไม่แต่ถ้าเราติดก๊อกไว้ข้างล่างและเปิดน้ำแปลว่าต่อให้คนอื่นไม่มาเติมความรักให้ฉันฉันก็สามารถ
ตัวเอง
รักตัวเองได้และรักตัวเองจนล้นไปรัก
คนอื่น
คนอื่น ทุกวันนี้รักตัวเองไม่เป็น กระหายความรักจากคนอื่น พอคนอื่นไม่รัก รู้สึกเสียใจอันที่จริงแล้วข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งคือการเลี้ยงลูกเพื่อให้ลูกรักตัวเองเพื่อให้ลูกรักเรา เรากลัวการสูญเสียลูก